สวัสดีครับ ชาวมิตซูบิชิ pajero นะครับผมในรุ่นรถปี สิบหก ถึงปี สิบเก้า นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมจะเป็นเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ t ยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสเข้าไปดูในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มของ Pajero ก็มีคนมาโพสต์ถามว่าจะเปลี่ยนหน่วยนะครับ หน่วยระยะทางเนี่ยจากไมล์ให้มาเป็นกิโลเมตรได้ยังไงนะครับก็มาดูกันเลยนะครับ ไปที่เมนูนะครับ นะครับก็ไปที่ ระบบนำทาง นะครับ แล้วก็เข้ามาที่การตั้งค่านี่นะครับ รูปเครื่องมือนี่ครับ แล้วก็กดเลื่อนหานะครับ เลื่อนหาคำมาตามพื้นที่นะครับผม แล้วเข้าไปที่หน่วยและรูปแบบนะครับ ตอนนี้มันเป็นไมล์ฟุตอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปแตะเลื่อนไปหาเรื่อยๆนะครับ จนเจอกิโลเมตรกับเมตรอย่างเงี้ย ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว เรากลับไป นะครับ กดกลับไปได้เลยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราไปดูกันครับว่า มันเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนไปหรือยัง นะครับผม หน่วยมันเปลี่ยนไปหรือยัง นะครับ กำหนดไปทางใหม่เลยนะครับ โอเค ตั้งไปไหนดี กรุงเทพอ่ะ นะครับ นี่จะเข้าไปดูว่าหน่วยที่เราแก้ไปเมื่อกี้ มัน เปลี่ยนไปได้ยังนะครับ โอเค เข้าไปนะครับ อ่ะเข้าไปตรงไหนก็ได้นะครับเอาไปมั่วๆเลย นะครับ นะครับแล้วกดถัดไป อ่าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อ่ากดนำทางเลยเพื่อที่จะเข้าไปดูหน่วยมันนะครับ อ่าตอนนี้เห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้ว นะครับจาก อ่าเมื่อกี้มันเป็นไมล์อยู่นะครับตอนนี้กลายเป็นกิโลเมตรแล้ว นะครับเป็นสามร้อยห้าสิบสี่กิโลเมตรเข้าไปแล้ว นะครับก็ สำหรับบางท่านที่ยังไม่ทราบนะครับผมก็มีมีคนถามมาผมก็เลยมา ทำคลิปให้ดู นะครับผมก็ ไม่มีอะไรที่ยากนะครับถ้าทำตามขั้นตอนที่ในคลิปแจ้งไปก็จะทำได้อย่างง่ายๆเลย นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ